ก็สวัสดีครับ ก็ วันนี้ลองอัดคลิปนะครับ สี่แยกไฟแดง แยกไฟแดงดูนะครับผม <coughs> จะได้ให้เพื่อนๆดู บรรยากาศนะครับ แต่นี้นวนคร นิคมอุตสาหกรรม นิคมอุตสาหกรรมนวนครนะครับ ปทุมธานีวันนี้ ฝนก็ลงเม็ดนิดๆนะครับ ฝนปล่อยๆนะครับ อากาศดีมากนะครับ เย็นๆ เมื่อคืนนี้ผมต้องปิดพัดลมนอนนะครับ ทำทำงานนั่นแหละ แต่ว่านอนเงียบได้นะครับ เงียบได้ ไหม มันมีสี่แยกไฟแดง ไม่งั้นรถชนกันเละนะครับ เหมือนกับชีวิตคนเราเนี่ยครับ มันมี อุปสรรค มันมีคำถาม มันมีอุปสรรค บ้างนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ พุ่งลงเหวนะครับ มีแตะเบรกกันมั่งอะไรมั่งนะครับ อย่าไปคิดมากนะครับ ยิ่งปฏิบัติธรรมนี่ ถ้าใคร คิดมากนะครับ ได้กินยาไอ้คลายเครียดแน่นอนนะครับ ถึงขั้นเป็นบ้าเป็นประสาทก็มีมาแล้วนะครับ ก็ เพื่อนๆนะครับ ที่ กำลังศึกษาธรรมะ กำลังปฏิบัติอยู่ก็ให้กำลังใจนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเรายิ่งฟังแล้วยิ่งไม่เข้าใจเราก็หยุดฟังนะครับ ไปฟัง หาดูอย่างอื่น ไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันฟังมากมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ มันเหมือนกับ เอ่อ เราไป ยัดเข้าไปมากมันก็ไม่ไหวนะครับ สมองมันทนไม่ได้นะครับ พักผ่อน ครับ แล้วก็มัน ก็ มันเป็นการสมมติขึ้นมานะครับ คำศัพท์อะไรบางอย่างนะครับ เราไม่ต้องไป เอาจริงเอาจังมากนะครับ พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่อง ร่างกายแล้วก็จิตใจ ร่างกายกับจิตใจของเราเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้สอนเรื่องอื่นนะครับ ไม่ได้สอนเรื่องอื่นนะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องร่างกายกับจิตใจเรามันก็จบนะครับ ใช้ชีวิตง่ายๆนะครับ ก่อน ก่อนหน้าที่เราจะศึกษาธรรมะเราเป็นยังไงนะครับ พอเราเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเราก็มา มาใช้ชีวิตคล้ายๆเหมือนเดิมนะครับ ก็คือให้มัน เป็นปกติที่สุดนะครับ เราอย่าไป เราอย่าไปเบ่ง แสดงกล้ามดากมากนะครับผม <laughs> อยู่ อยู่แบบสบายๆนะครับ ไม่ต้อง ถือศีลเคร่งครัดอะไรมาก เราขอให้เราไม่เบียดเบียนใคร คือพูดง่ายๆว่าพระพุทธเจ้าสอนให้เราแบบว่า กายวาจาใจเรา ไม่เบียดเบียนคนอื่นนะครับ แค่นั้นเองนะครับ อ่า ไม่ไม่ติดกับ คำสรรเสริญนะครับไม่ติดกับคำที่เขา ต่อว่านะครับ ถ้าเราเข้าใจนะครับ ก็ฝากไว้บรรยากาศเย็นๆนะครับปทุมธานี ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงตรงนะครับ เดี๋ยวผมก็ แวะเก็บผักเก็บ อะไรไปลวกจิ้มน้ำพริกนะครับนอน รอเข้ากะ หกโมงเย็นคืนนี้นะครับ ก็ให้กำลังใจกันไปนะครับ นั่นแหละชีวิตเราก็เหมือนไฟแดงแหละครับ มันก็มีติดขัดบ้างใช่ไหมล่ะเรียนธรรมะมันก็ต้องติดขัดมากนะครับ ถ้าเราจะเอาแบบหลุดพ้นสมมติ ก็ต้อง เรียนรู้เรื่องร่างกายกับจิตใจนะครับ สวัสดีครับ